ปั่นไปเลย ปั่นสุขใจไปบ้านนาเราเฮ็ด ชิวๆเลย อากาศเย็นๆสดชื่นสดชื่น โอ้โห ไปทินไปทิน ตื่นแต่เช้า ปั่นจักรยานกับปู อยู่ที่นาเรา ไปดูสิลูก โอ้โห รถติดลมเมื่อวาน นี่นี่นี่สไลด์สไลด์เบียดเสาเลยเห็นไหม สไลด์เบียดเสาเลย นะปูก้านมาช่วย ปูก้านมาช่วยเอารถไถปูก้านมา ดึงขึ้น อ่ะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ บ้านนอกก็แบบนี้เลยเว้ย วัยรุ่น บ้านนอกอ่ะแบบนี้แหละ โอเคนะ เข้าใจนะ เอาเราได้บอ ได้บอ
แล้วก็กินแบตหมดเหรอ
เฮ้ย
แล้วก็กินแบตหมดเหรอ
อ่าปู่จอดรถไว้ตรงนี้เลย รถพ่อคิมอ่าจอดไว้ตรงนี้เหมือนกัน
แล้วก็กินแบตหมดเหรอ
อ่ะ อ่ะไม่หมดไม่หมดไม่หมด
แล้วก็กินบอกว่า
แบตเต็มแบตเต็มอ่ะ อ่ะปั่นอีกรอบไหม
ไม่แล้ว
อ่า <laughs> เหนื่อยแล้วนะเออ
กลับบ้าน